สวัสดีค่ะ เข้าสู่ช่องอาชิกกอกค่ะ อะไรนี่ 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 ป้า เป็ดมันก็ใหญ่ละเด้ มันก็ใหญ่ ก็ซ้ำเดียวแล้วละกับอันนั้นนะ นุ่นนะ นุ่นอันนั้นอยู่เฮือนเขานะ เท่ากันแล้ว มาดูคอกไก่ คอกไก่ลุง ป้า ออกมาแล้วพี่ มาเบิ่งคอกไก่
คอกไก่พังเทแล้ว
สิเอาไปไสบัดนี้ บ่น่าแต่เอาไปสิเลอบัดนี้นะ ย้ายไปสิเลอบัดนี้ ไปคอกเก่ามัน
เพราะว่าช่างยังนั่น ช่างยังทำที่บ้านยังไม่เสร็จ จะย้าย
แต่ว่ามันก็ไปอยู่โซนอยู่ทางนั้นได้อยู่
แต่ว่ามันกลัวไง กลัวหมามากัดมันไง
เออ
ปล่อยถึงว่ารถผู้ใด
<laughs>
จักรยานก่อน
จักรยานน้อยข่อย
จักรยานน้อยแล่น
อันนั้นบ่ นาแต่สิย้ายไก่นี่บ่ ย้ายไก่นี่บ่
กินข้าวก่อนครับ
ยังไม่ได้กินข้าวบ่
เอาลอยแล้วนั่งติดเบ็ด
ได้บ่ได้สักโต
บ่ได้บ่เนี่ยเขาก็ปิ้งโคก
บ่
มานั่งอยู่ที่
โอ้
จะทำความสะอาดอย่างนี้ก่อน เอ้า เธอไปไหนมา ฉันเรียกเธอ เธอไม่มา
ตกน้ำ
ไปไหนน้ำ
ไปอาบน้ำ
กินข้าวแล้วไปนอนไปลูกไป
มี
มีกินหลายกว่าหมู่
ซ้ำกันเลยกับอันนามาปะแตนนะ
ไปนอน กินแล้วแล้วไปนอนเว้น เหมือนแรกกินไหม วันนี้ตกปลาไม่ได้สักตัวเลย
<laughs>
คิดเบ็ดไม่ได้สักตัว ถ้าปลาหนึ่ง
มันเป็น มันบ่กินเหยื่อบ่
เออ ไหนล่ะ
เขากินก่อนแล้ว
ข่อยว่าสิไปเอาเครื่องสูบน้ำมาสูบน้ำให้ปลามา
เอาเลย เอาข่อยละงิดอันตาซ่าแล้วแกงอันนั้นเดี๋ยวสแกงเห็ดใส่กระดูกหมู
ข่อยว่าสิอันนั่น ข่อยว่าสิสูบน้ำ สูบน้ำให้มันแห้ง ข่อยสิเอาปลามาปิ้งจักสองตัว ความคิดข่อยดีบ่
ความคิดเจ้านะบ่
นี่ล่ะคือความคิดข่อย สิสูบน้ำมันก็เอาปลามาปิ้งสองตัว สูบน้ำออกแล้วแล้วก็เป่งสูบน้ำกลับมาไว้คือเก่า กินปลาสองตัว
สูบไป สูบไปไส
ฮะ สูบไปไสก็ซ่าง ข่อยสิสูบไป ข่อยสิสูบไปไสเรื่องของข่อย
กินข้าวกับหยัง
ฮะ
กินข้าวกับอะไร อบอบ
ปิ้งกบ
ปิ้งกบ
ฮะ ที่เราบอกว่าสิเผาเอา ข่อยหิวแฮง ข่อยตาฟาง ยายกินข้าวยัง
กินแล้ว
อันนี้เป็นอุปกรณ์ อุปกรณ์นั่นผู้บ่าวเพิ่นนั่นมาไลฟ์สดด้วยนี่
นั่นแหละ ข้อยก็เบิ่งอยู่
ข้อยก็บ่ทันได้ขึ้นไลฟ์
อุปกรณ์ตา แป้งคนละยี่ห้อกับนาแตเนาะ
ฮะ
แป้งคนละยี่ห้อกับของนาแต
แม่น ยี่ห้อนี่ยี่ห้อเว้าหวาน ครับ
ค่ะ
ครับ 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 สวัสดีครับ แป้งอยู่เทิงเถียงนั่น
เออ ของ
แบบนึง
เออ อ้าว
เปรต แปะ ถ้าแป้งมาเปรตมาโลด
ของนาแตยี่ห้อหนึ่งเนาะ
จะอยู่จะกอดเสาให้หยัง พอดีเอาเสือกมัดขาเจ้าไว้ เจ้ายันเจ้าตกมันบ่ ยายนี่ย่านความสูง
ย่านความสูง
ย่าที่กลัวความสูงนะครับ FC
ย่านความสูงแล้วข่อยว่ากอดไว้
เจ้าอย่าไปย่างใกล้ เจ้ากูวิ่งวิ่งมาตกตาลงไป
เอาข่อยก็กอดไว้ ข่อยเห็นน้ำนี่แฮงข่อยตกใจ ข่อยว่าปีน แล้วข่อยมาหันไปใส่น้ำเด้
บ่แม่นเขาสิไปเที่ยวอยู่ติ
ฮะ ไปเที่ยวไส
เขาว่าสิไปเที่ยวทะเล ไปเที่ยวเหนือ เที่ยว
นั่นแหละ
เขาสิขึ้นเครื่องไป เจ้าสิได้ขึ้นนำเขาติ
บ่ได้ขึ้นแล้ว
บ่ได้ขึ้น
อันหยังก็ย้านหมด
โอ้ย ตายแล้วเบิ่งเนี่ย มันบ่ได้สูง
บ่ได้สูงแล้วมันตกใจมึงในน้ำนะ
ฮะ
น้ำนะ มึงในน้ำนะ
เนี่ยมันเป็นขี้ตม
มึงในน้ำนะ มันเขียวลืมๆ นะ ก็เลยกอดกกเสาไว้
ไปตกปลาอยู่นี่นะ ปลาก็ลอยไปต่อหน้าต่อตาข่อยก็บ่ ปลาค่อตัวส่ำแขนนี่แหม อยู่ที่ผาเขียนผาเนี่ย
บ่
อีหลี เอาข้าวไปหย่อนใส่ปากมันก็บ่ดมให้จักเม็ด
แม่นบ่
เดี๋ยวมื้อใดมันหิวข้าวมื้อใดก่อน
ข่อยบ่มีเกี่ยวเด้อ
วันนี้
ยายมีบ่เกี่ยวน่ะ หาเกี่ยวแล้วบ่เห็นเกี่ยว มันมีแต่เกี่ยว
มื้อนี้ยายสมควรมาสิไปอิหยังก็เฮิรนนี่แล้ว
เอาแต่รถเกี่ยวแล้วเกี่ยวเหหมด ปีใดก็เอาแต่รถเกี่ยว
กินข้าวกับปิ้งกบพี่น้อง
บ่
ปิ้งกบ
หน่อหวาย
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 เออ มาแล้วยายนี่เราคือว่าสิบ่ได้กิน
เอานี่ เอาไหนี่เด้อ เฮ็ดข้าวปุนี่ ไหนี่แหละเฮ็ดข้าวปุ
เราคือว่าสิบ่ได้กินดอกปลา เราก็เลยไปเอาหวายมา
เอาหวายมาให้ เอากบมาให้บ่
ไปหาของตาย เอากบนี่ข่อย
บ่
ข่อยไปปอกปอกกบก่อน กบก่อนข่อยสิตาลาย
อ๋อ
ข่อยไปย่างให้งัว งัวข่อยก็จะแม่นดีดี
เป็นจังได
ฮ้องจนบ่ สามตัว ฉลาดคัก บ่ไปไส อีหนึ่งก็ควงขากันยึกๆ บักวันใหม่ก็นอน
นอนอยู่
ไปบ่ได้
โอ้ย
เฮ้ย มีแต่บักฉลาด ขนาดข่อยไปล่าม ข่อยเอางัวไปล่าม ล่ามใส่หยัง ไปมัดใส่แหวนหม่องเดินอย่างดี มันยังไปหาหม่องคล้องแหม บัดนี้อีหนึ่งอะบ่มีหม่องคล้อง คล้องขาเจ้าของ
มันบ่ฉลาดนะ มันบ่ฉลาดนะ มันปลดบ่เป็น
บ่สมกับข่อยไปซื้อหัวอาหารมาให้มันกิน
แม่น
เดี๋ยวข่อยเทสคอกอยู่นี่ เดี๋ยวให้ช่างวีว่าง ช่างวีว่า อันเดือนหน้า
เดือนหน้าบ่
เดือนหน้า เพราะว่าเดือนนี้สิไปเฮ็ดคอก
เอาแบบไม่ต้องย่างไปที่เด้อเลย
สิไปเฮ็ดคอกให้อันน้าต่าย
เออ ให้น้าต่าย
บ่แม่นเฮ็ดคอกให้น้าต่ายไปอยู่เด้
ให้
เฮ็ดคอกให้งัวน้าต่าย งัวน้อยเริ่มแล่นหันแล้ว แล้วก็บัดทีนี้ก็
สิออกมาเฮ็ดแต่พี้ ต่อเติมเฮือนนี่อีก
สิให้มาหมั่งมันคอกหนูข่อยเอาเสาปูนอยู่หั่น เอาเสาปูนอยู่หั่น จะสิไปเฮ็ดคอกงัวอยู่พี้ ครับ อยู่หม่องนี้มันทางมายาก
เออ
ว่านเด้อ มาปลูกหญ้าช่วยข่อยแหน่ อันลุงหว่างบอกว่าเดี๋ยวจะมา เดี๋ยวจะมารับจ้าง เอามาเด้อ มาเด้อพี่น้องเด้อ มากิน
อันเจ้าสิปลูกอันหญ้าหยัง หญ้าขึ้นน้าต่ายนำบ่
หญ้าเนเปีย
หญ้าเนเปียบ่
หญ้าเนเปีย
หญ้าสูงๆ คือของน้าต่ายนำบ่
นี่เด้นั่นนำข้างๆ
โอ้ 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 โอ้
ปลูกคืออ้อยอยู่ล่ะ
ปลูกคืออ้อย ตัดเอ็ดท่อนเอ็ดท่อนไปเลยเนาะ
เออ ตัดมาแบบว่างหญ้า
ว่างหญ้าไปเลยก็สะถมถมถม
เอาอันนั้นก่อน ไอ้ เอาอันรถไถหน่อยมา
ข่อยว่าข่อยมาเกี่ยวข้าว ข่อยบ่มีเกี่ยว
มีอยู่ เกี่ยวก็พอได้เกี่ยวอยู่สักกำ บ่ สองกำ มีอยู่เกี่ยวหน่อย
เปลี่ยนกันเกี่ยวเนาะ ผู้หนึ่งจับโทรศัพท์ ผู้หนึ่งเกี่ยวเนาะ <laughs> สำหรับคลิปนี้นะคะ ย่าก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ กดติดตามช่องย่าอาชิกกอกด้วยนะคะ
โอ้ย แล้วก็เป็น
พีทีสกิน
<laughs>
พีทีสกิน ชามาดิพีท ลูทินแซด กาแฟกกอก รีอานะคะ สั่งผ่านช่องย่าได้นะคะ สวัสดีค่ะ